ตอนนี้คุณ Wichuda อยู่ในบ่อตกกุ้งนอนอนะครับผมพหลโยธินห้าสิบแปดหรือว่าแปดสิบห้าจำไม่ได้ช่างมันไม่ใช่สาระ มาดูนะครับนี่คันเบ็ดเขา
ไม่ใช่สายไหม เจ็ดสิบห้าหรอ
ไม่รู้ นี่คือทุ่นนะครับ แต่ว่าตั้งแต่มาเนี่ยเขายังไม่ได้เลยสักตัวนี่ครับดูครับ แต่เขากำลังจะเถียงเขา
<laughs> ไม่เถียงก็ได้ ตัวเมื่อกี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะได้หรอก
ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับ นอนนิ่งนะครับ เราไปซื้อกุ้งกินจะง่ายกว่าไหมครับ แต่มันไม่เร้าใจอ่ะอ่ะมาแล้วนะช่างเลยช่างเลยครับมาแล้วครับพูดมาเลยช่าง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 ตรงๆตวัดมือตวัดปุ๊บตวัด เออตึงตึงไว้ตึงไว้ ตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้อย่าให้หย่อนนะ ติดกล้าม โดนหัว นี่ครับ ดูนะครับ เจ้ากุ้งตัวนี้ถือว่าโชคร้ายที่สุดครับกินก็ไม่ได้กินแล้วทุเร่งเสือกติดก้ามชีวิตนี้ เขาก็สมควรตายแล้วครับ
เฮ้ย ติดกล้ามเหรอ
เจอคนตกไม่เป็นแล้วติดก้ามได้ด้วย แค่นี้ครับอายชาวบ้านเขาครับสวัสดีครับ